สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของผู้สูงอายุที่ขึ้นทะเบียนไว้ ผู้สูงอายุที่ขึ้นทะเบียนไว้ในช่วงปีงบประมาณ 2566 ก็คือช่วงนี้นะคะ ค่ะ ปีงบประมาณ 2566 เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงเดือนกันยายน 2566 ค่ะ เดือนกันยายน 2566 ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่นานค่ะ ท่านที่ขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุไว้ค่ะ ท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมาว่า เกิดวันที่ 25 สิงหาคม 2507 เกิดวันที่ 25 สิงหาคม 2507 ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุไว้เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 ถามว่าจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหนค่ะ ท่านบอกว่าท่านกังวลมากในระเบียบใหม่นะคะ ระเบียบใหม่ค่ะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 นะจ๊ะ ค่ะ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา เกิด 25 สิงหาคม 2507 ค่ะ ท่านได้รับแน่นอนนะคะ ได้รับแน่นอน ได้รับในช่วงไหน ได้รับในช่วงปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ได้รับเดือนไหนค่ะ ท่านจะได้รับหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ค่ะ ท่านจะอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 25 สิงหาคม 2567 นะจ๊ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับค่ะ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนกันยายน 2567 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะ ท่านเกิด 25 สิงหาคม 2507 ค่ะ อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2567 ก็คือจะครบในวันที่ 25 สิงหาคม 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ท่านไม่ต้องกังวล ค่ะ ท่านไม่ต้องกังวล ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอนนะคะ ค่ะ ก็ตามบทเฉพาะกาลค่ะ ผอ.น้อยเองค่ะ ก็ขออ้างอิงถึงระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ บทเฉพาะกาลข้อ 17 ข้อ 17 บรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ อยู่ก่อนวันที่ระเบียบใหม่ใช้บังคับค่ะ ก็คือก่อนวันที่ 12 สิงหาคม 2566 ค่ะ ให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต่อไปนะคะ ค่ะ วรรคต่อไปของระเบียบในบทเฉพาะกาลค่ะ ก็คือการดำเนินการใดที่อยู่ก่อน การดำเนินการใดที่ดำเนินการอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของระเบียบฉบับนี้ ให้ถือว่าการดำเนินการนั้นเป็นการดำเนินการโดยชอบด้วยระเบียบนี้แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยมาค่ะ ท่านเกิด 25 สิงหาคม 2507 ค่ะ ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 ค่ะ ท่านดำเนินการก่อนที่ระเบียบใหม่มีผลบังคับใช้ ก็คือก่อน 12 สิงหาคม 2566 ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ท่านได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอนในปีงบประมาณ 2567 ก็คือได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน 2567 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยมา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมาในช่วงที่ท่านลงทะเบียน ลงทะเบียนในช่วงเดือนไหน ค่ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมาหา ผอ.น้อย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ